เอามีอีกอะครับ
มีครับพี่นัทถามเลยครับคิดว่าเกี่ยวอะไรกับพี่นัท โอ้ ที่คนอื่นเขาไม่รู้
รู้หมดแล้วอะ
อีกแล้ว
อย่างเช่น
<laughs>
ขนตาของพี่นัทมีกี่เส้น
พอแล้วเรื่องแฟนเนี่ย <laughs> ขนตาไม่กี่เส้นแล้วนะจะรู้ไหม <laughs> อ่า
อ่า
ถึงแล้ว
เออ
อ่ะ
อุ้ยถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว อีกนิดนึง
นะครับด้านหน้าไม่ใช่นะครับเล็งเนยยี่นะฮะ นี่วัดบางบัวทองนะครับ อ่ะถามเกี่ยวกับวัดก็ได้ครับ
อืมถามเกี่ยวกับวัดดีกว่า
เล่งเนยยี่
เอา
อะไรนะ
เขาจะถึงแล้วบอกว่าจะถึงแล้ว
เชิญกลับ
อ๋อ
อ่า เชิญ
งั้น
ขอเสียงตบมือให้พี่นัทหน่อยครับนะฮะ
<laughs> ก็เดี๋ยวก็เจอกันข้างล่างนะครับ
ใช่ครับนะ
ลงไปก็อย่าลืมนะครับ อย่างที่บอกทำบุญเผื่อคนที่เรารักทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนัดให้เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะ <laughs> แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมทำบุญเผื่อแผ่ Dara Daily ที่ทำให้เรามาเจอกันวันนี้ด้วยนะครับ จ้า